สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาน้ำมันมะพร้าวสูตรพิเศษสุดๆนะคะสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างนะคะรวมถึงนะคะมีปัญหาผิวแห้งนะคะและน้ำมันตัวนี้นะคะจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
ซึ่งทีนี้เราจะมีวิธีตัดกันค่ะให้เราเลือกใบที่อยู่ล่างสุดนะคะโดยที่เราจะต้องเลาะนะคะ เลาะ เลาะด้านเนี้ยอย่าตัดชุดๆๆนะคะเลาะให้มันเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะเราก็ต้องเลาะให้มันได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่นะคะเราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเราให้เตรียมน้ำนะคะไว้สองอันลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นะคะ ทีนี้นะคะ เรา ตัดครึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวนุกจะให้ดูว่ายางมันอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค ยางเนี่ยมันจะอยู่ตรง อันนี้โฟกัสเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยค่ะมันจะเห็นไหมตรงนี้ยางนะคะมันจะอยู่ตรงเนี้ยเมือกเมือกนี้ไม่ใช่ยางนะยางเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เราก็ตัดยางจะเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหม นะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดกันกันนะคะ ค่ะไอ้นี่มันเมือกเมือกมันก็โอเคได้นะแต่ยางมันจะอยู่ตรงนี้เราต้องแช่นะคะน้ำตรงนี้จะเลาะนะคะถ้าเกิดเอามือโดนลงไปเนี่ยจะคันมากๆเพราะยางว่านหางจระเข้นะคะทีนี้เราก็จะตัด ด้านข้างอย่างนี้เรา นะคะแต่อันนี้เราไปทำเซรั่มซึ่งเราจะใช้ทั้งเซรั่มใส่ใส่เอ่อรักษาหนังศีรษะนะคะ นะคะเห็นไหม เราก็เลยใช้ทั้งอันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำเซรั่มนะคะ เร่งหนังศีรษะกันนะคะ โยนทิ้งไว้อีกอันเลยนะ เราก็แช่ ล้างใบให้ดีนะคะเพราะเดี๋ยวเราไปทำเซรั่มกันนะคะ ต้องเตรียมนะคะอย่างแรกก็คือในส่วนของว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวหนึ่งถ้วยตวงนะคะอันนี้คือมันเป็นไข่แล้วเนาะแล้วทีนี้นะคะเราจะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะหั่นว่านหางจระเข้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันจะมีเมือก นะคะ หั่นไปนะคะ หั่นไปนะคะ นะคะและเทนะคะ เทน้ำ น้ำมันมะพร้าว นะน้ำมันมะพร้าวนี่คือสกัดเย็นแล้วช่วงนี้เห็นไหม มันก็จะนั่นนะ แล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ และเดี๋ยวเราไปตั้งไฟนะคะแต่ว่าเราจะตั้งไฟโดยตรงไม่ได้นะคะไม่งั้นว่านหางจระเข้ก็จะไม่ทำงานได้เต็มที่แล้วก็ประสิทธิภาพของวิตามินอ ีนะคะรวมถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้ก็จะหมดไปเราต้องตั้งเป็น double นะคะเดี๋ยวนี้จะตั้งเป็น double นะตรงนี้นะคะให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงจะเอาว่านหางจระเข้ที่เตรียมไว้ลงไปนะคะแล้วก็ตั้งไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีรอมันเดือดค่ะ ทีนี้พอน้ำเดือดนะคะให้เราตั้งไปนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ไปอีกห้าประมาณสิบนาทีนะคะ สิบนาทีนะคะ ค่ะเราจะเห็นว่าสารสกัดเริ่มขึ้นมาเห็นไหมเป็นฟิล์มเห็นไหมคะบางๆอันนั้นนะคะซึ่งเราจะต้อง อ่าให้ว่านหางจระเข้นะคะเปลี่ยนสีจากสีเขียวนะคะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้นะคะต้องรอไปเรื่อยๆนะคะ ไปพลิกมาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ได้สารสกัดที่ออกมาอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะทีนี้พอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราเทเอาเฉพาะน้ำมันค่ะ นะคะน้ำมันก็จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปใช้กับหนังศีรษะกันค่ะ
ค่ะหลังค่ะ ค่ะน้ำมันตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะสูตรพิเศษจริงๆนะคะซึ่งมีส่วนผสมที่สำคัญหลักๆก็อย่างที่เห็นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือสกัดร้อนก็ได้นะคะและว่านหางจระเข้ค่ะซึ่งน้ำมันตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยฟื้นฟูผิวที่เสื่อมโทรมกระตุ้นผิวหนังนะคะให้เราสร้างคอลลาเจนมากยิ่งขึ้นนะคะและช่วยรูขุมขนกระชับนะคะและที่สำคัญนะคะช่วยนะคะแก้ปัญหาผิวแห้งเสียได้อย่างดีมากๆเลยนะคะวิธีใช้นะคะหลังเราจากเราจะได้น้ำมันแล้วเนี่ยน้ำมันตัวนี้นะคะจะเก็บรักษาได้อยู่ประมาณสี่เดือนนะคะวิธีใช้ก็คือนะคะให้เพื่อนๆนะคะล้างหน้าหรืออาบน้ำเสร็จซับพอหมาดๆค่ะหลังจากนั้นนะคะใช้น้ำมันตัวนี้ลงก่อนนะคะครีมบำรุงผิวทุกชนิดค่ะจะช่วยคุณได้เห็นผลอย่างมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของเราจะมีประโยชน์มากๆนะคะถ้าคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ